สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญพระพุทธมูลนิธิ ทุนพระพุทธยอดฟ้า นะครับ ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับของวัดพระเชตุพน ออกในปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยสิบแปด ผ่านระยะเวลามาถึง ห้าสิบแปด ปีนะครับ ก็เป็นพิธีเดียวที่เสกเหรียญพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดยอดฟ้าจุฬาโลกเหรียญนี้เป็นพิมพ์พระพุทธนะฮะมันมีเหรียญรอหนึ่งครับเป็นเหรียญ นี่ฮะเป็นเหรียญพระพุทธ ที่สำคัญคือพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับ มีเกจิชื่อดังในยุคนั้นมาร่วมอธิษฐานจิตนะครับ อย่างหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับวัตถุมงคลท่านก็มีราคาสูงนะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับวัตถุมงคลท่านก็มีราคาสูงมาก นะเราก็ต้องใช้วัตถุมงคลที่ทดแทนกันได้ราคาไม่แพง นะครับและเหรียญนี้สวยนะเป็นพระพุทธ นะปางสมาธินะครับ เราก็เอาไปภาวนาได้นะครับใครฝึกจิตภาวนาอาปานาสติ อาปานาสมาอามา อาปานาสตินะครับหรือว่าพุทธานุสตินะครับนึกถึงพระเจ้าทุกลมหายใจเข้าออกเป็นพุทโธนะครับยังไงก็ กันอบายภูมิแน่นอนนะฮะตายไปก็ไม่ลงอบายภูมิแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ ที่มีพระไม่เคยทำบุญเลยพอคิดถึงพระเจ้าก็ไม่ตกนรกนะครับ เราก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ เรื่องของพระเกจิพ่อแม่ครูอาจารย์ในระยะหลังถัดมาก็เลย สอนให้ภาวนาพุทโธนะครับเพื่อให้หลีกนรกนะ เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ลูกหลานเนี่ยหลีกนรกนะครับ อย่างที่หลวงพ่อฤาษีดังมาเคยสอนเอาไว้เหมือนกันนะครับ มีหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่นะครับซึ่ง คนขังขวิชานะครับคุณ ไตรพลนาคสมบูรณ์เนี่ยบอกว่าหลวงปู่เกสาโลนะครับ นะครับ นะหลวงปู่เดินทนเนี่ย นะครับบอกว่าหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่นี่จ้าบสุดนะครับ ท่านเชื่อในพุทธคมของหลวงพ่อมุ่ยมากหลวงพ่อมุ่ยมากยกย่องเลยนะครับหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ฉะนั้นเรา นะเราก็ฟังนะครับเรื่องของ ครูบาอาจารย์ที่พูดมาก็มาห้อยบูชาไว้ก็จะดีนะครับ หลวงพ่อเต๋วัดคงทองหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่ามวัดหิรัญจิตนะครับ หลวงปู่ถินนะครับ หลวงปู่ถินวัดป่าเลไลอธิษฐานจิตแล้วก็หลวงพ่อทู่วัดแคนางเลิ้ง นะครับสวยนะครับข้างหน้าเขียนเป็น สองหนึ่งของห้าร้อยสิบแล้วก็มี ตัวอุ ข้างซ้ายข้างขวา ข้างหลังก็เขียนว่าเป็นทุนพระพุทธยอดฟ้า นะครับ ในพระบรมราชูปถัมภ์ วัดพระเชตุพนนะครับ มูลนิธิทุนพุทธยอดฟ้านะครับ นะครับก็เป็นพระราชกรของในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ในการนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ